งานกระรอกน้อยราคาห้าแปดครับอย่างว่าห้าแปด ไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ม้วนเรียบร้อยครับผม นะครับนะ สร้างเปิด หาเจ็ดสิบห้านะครับหาสิบเจ็ดสิบห้า เห็นบ่ล่ะครับผมเออบอกแล้ว สมาบันโป่งจะเป็นแนวนี้ผมไฟเงินหลาย เออพุ่นพุ่นพุ่น อืม สู้บ่ไหวครับสู้บ่ไหวเห็นบ่พุ่น เห็นบ่พุ่น ราคามันสูง ราคามันสูงเห็นบ่นั่น เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวแล้ว เห็นบ่เห็นบ่เข้าเมฆเข้าเมฆ บ่ถึงเมฆครับบ่ถึงเมฆเห็นบ่ ไฟบ่ถึงเมฆ นี่ครับนี่ ค่ามันราคามันแบบแค่สูงแห้งเห็นบ่ ไฟบ่ถึงเมฆนั่นน่ะ มันต่ำแห้ง เออ มาลุ้นกันล่ะครับ